กลับมาค่ะฮวงจุ้ยเบญจธาตุช่วง2นะคะเดี๋ยวช่วงนี้จะให้อาจารย์สุรัตพงศ์พาไปดูฮวงจุ้ยกันถึงที่เลยนะคะสัปดาห์ที่แล้วต้องเกริ่นก่อนเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์ได้ไปดูฮวงจุ้ยให้ที่อาคารพาณิชย์แถวสวนมะลิซอย1นะคะคุณเจริญศรีที่จะนำห้องแถวเนี่ยนะคะมาทำเป็นร้านขายเครื่องดนตรี
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะสัปดาห์ที่แล้วเราพูดไปถึงแค่ชั้นแรกนะ
ชั้นล่าง
ชั้นล่างนะที่ว่าพื้นต่ำนะเจอบันไดอะไรก็เดี๋ยวปรับแก้กันไป
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยววันนี้จะเป็นตอน
ครับ
2นะขึ้นไปข้างบน
ขึ้นเหล่าเต็งละ
ขึ้นหมดแล้วนะ
<laughs> ใช่ครับ
นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะดูได้จากรายงานชิ้นนี้เลยค่ะเพราะว่าอาจารย์ได้ไปเห็นองค์ประกอบต่างๆในการแก้ปรับฮวงจุ้ยต่างๆนะคะ ไปดูกันเลยนะคะตอน2นะคะที่
ครับ บ้านท่านต้องจัดให้ดีด้วย
อาคารพาณิชย์แห่งนี้ใช่
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์อยู่ถนนบำรุงเมืองนะครับตรงสวนมะลิซอย1นะครับเป็นอาคารที่คุณเจริญศรี ซื้อมาเป็นตึกแถว3ห้อง5ชั้น เข้ามาในบ้านเขาเนี่ยเห็นบันไดแล้วบันไดหันมาทางหน้าบ้านถือว่าเงินทองรั่วไหลไม่ดีนะครับพร้อมกันนั้น อากาศเขาไม่ถ่ายเท เลยต้องแก้ใหม่พื้นก็ต่ำอีกต่างหากซึ่งเป็นสิ่งอัปมงคลทั้งสิ้นไม่ดีนะครับ สำคัญที่สุดก็คืออย่าให้ถังส้วมอยู่ในอาคารเราเด็ดขาด ก่อกำแพงขึ้นมาปิดนี่ ก่อปิดนี่ปิดทิ้งไปเลยตรงนี้คือเจ้าที่แสงสว่างอากาศเข้าดี พยายามให้แสงสว่างและอากาศเข้าด้วยนะอย่าให้ตันนะ ตันเสียเลยนะบ้านเมืองผมสั่งให้ทุบข้างหลังทิ้งอย่างนี้แสงถูกเจ้าที่ไม่ดีละ
ก็จะเปิดโล่งไว้เลย
เห็นไหม ถูกเจ้าที่นี่เสียเลย บันไดเวลาทำใหม่อย่าให้มีเลข2นะ
แบบว่าขึ้นจำนวนใช่ไหมฮะ
ลูกจำนวนให้เป็นเลขคี่
เลขคี่หมดนะ
ชันพักไม่นับพื้นตรงนี้ไม่นับ
อ๋อฉากทัศน์ก็ไม่นับตรงขั้นบันไดนับเฉพาะขั้น
ครับ นับเฉพาะลูกตั้ง ให้เป็นเลขคี่
บันไดให้เป็นเลข
ตรงนี้ไม่นับ ตรงนี้ทำเป็นออฟฟิศเสียเลย เพราะมันลงต่ำ
การทุบให้มันเสมอกันนะ
เสมอได้
เสมอแล้วก็เดินเข้า
ใช่ต้องให้เสมอนะ
ทุบทิ้ง
อย่าให้ชัน
ก็ต้องหันโต๊ะอยู่ตรงนี้แล้วหันหน้าไปทาง
หลังเราสำคัญ ปีหลังทิศตะวันตกไม่มีผลดีผลเสีย หลังทิศตะวันออกดีกับปีหน้าของสวัสดิ์คุณนะ ขอปีหมาเนี่ย
ทีนี้คือนั่งใน
ถ้าคุณนั่ง หันหลังทิศตะวันตกได้ ทิศตะวันตกเป็นไก่ ถูกกับคุณ เข้าใจนะนั่งใหญ่ตรงประตู
อ๋ออยู่แล้ว
ห้องทำงานจะไม่ต้องมีหน้าต่าง
เนี่ยทำหน้าต่าง
นะครับ แสงเข้าน้อยๆนะครับทิศนี้คือทิศใต้
ใช่ทิศใต้
บ้านใต้
ทิศใต้เนี่ยนะครับทิศใต้ผ้าม่านสีครีมได้ ห้ามใช้สีฟ้าน้ำเงิน
ไม่ใช่
โชว์ของอะไรก็ได้เปลือยไว้โชว์สวยๆได้ ตรงคานี่เชิญออกไปบนสวรรค์อย่างเก่านะครับ ไม่มีเยอะเกินไปบ้านเราไม่ศาลเจ้านะ
อืม
ครับ
ถ้าเป็นเขาก็ไปอยู่ข้างบน
ข้างบนดีกว่า เดี๋ยวนี้ก็เฉยแล้วไม่มีแล้ว <laughs> เดี๋ยว
ไม่ทราบเหมือนกัน
มีแต่รุ่นพ่อแม่เรามีเถากงนะ
ใช่
กากบาทต่างๆไม่ให้มีนะครับ
คะ
พวกกากบาทไม่อะไรทั้งสิ้นไม่เอานะเหมือนไม้กางเขนไม่เอา
ไม่ใช่ที่เขารื้อ
ดูแล้วต้องรื้อออก
รื้อออกหมดปรับใหม่หมดแล้ว
สัญลักษณ์ไม้กางเขนทุกชนิดไม่เอาหมดแม้แต่รื้อของแล้วยังเอาไม่ออกก็ไม่เอา
อย่ารักกากบาททุกอย่างเอาออกหมด
ใช่ครับไม่มีกากบาท ถังส้วม ถ้าทำเป็นห้องน้ำ ท่อส้วมพยายามอยู่ริม
กะว่าอยู่มุมนี้เลยแล้วออกด้าน
หลังๆน่ะ
แล้วตรงนี้มัน แท็กซี่เล็ก
เฮ้ยไม่ได้ เจ๊มานี่ก่อนคุณเจริญศรี ตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหม
ต้องดูว่าถังมันอยู่ตรงไหนให้มันตรง
อยู่ข้างนอก
ข้างหลังนอก
มาแล้วข้างล่างอ่ะให้ตรงกันหมดเลยท่อ
ข้างล่างเป็นที่ทำงานคุณไง
ข้างล่างที่เป็นห้องน้ำมันอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
ดีไหมดีไหม
เออใช่
ไม่ดี
ข้างบนเป็นห้องน้ำข้างล่างที่ทำคุณดีไหม
เออใช่
เพราะจริงๆชั้นลอยนะเจ๊ก็ไม่อยากเอาห้องทำงานอย่าไปอยู่ข้างล่างเลยอ่ะ
ก็ได้แล้วแต่
ชั้นหนึ่งอ่ะบอก
ตรงห้องตรงตำแหน่งตรงเนี้ยก็ทำเป็นห้องเก็บของ
ถ้าข้างล่าง ได้ครับ
ห้องเก็บของ ตู้เซฟอะไรได้ไหมไม่ได้นะ
ตู้เซฟอยู่ห้องส้วมเก่านะ
เออไม่ได้
ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเก็บของอย่างเดียว
ใช่ทำหน้าต่างให้แสงสว่างเข้ามืดไป
เออต้องทุบทิ้งหมดเลยค่ะ
ทุบทิ้งทำเป็นหน้าต่างเข้ามา จี้ไม่ใส่ขะจอย เซฟหน่อย ไม่เต็มทุบเต็มทุบ
ไม่คือให้มันสว่างสว่างหมดเลยไง
สำคัญถึงจะทุบ ใช่ สว่างแต่ต้องไม่ร้อน
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์แรก
อากาศทิศใต้มันเข้าอยู่แล้ว
เพราะตอนที่ขึ้นมาดูนะ
อาจารย์บอกคร่าวๆตรงนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำ
โอ้โหทึบมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ห้องน้ำตัดทิ้งแล้วไม่ได้
ไม่ใช่ตรงนี้ห้องน้ำไม่ได้เหรออาจารย์
อยู่บนหัวที่ทำงานเราได้ไง
ไม่ที่ทำงานเราย้ายละ
แล้วข้างล่างมีของอะไรไหมทางเข้าออกหรือเปล่า ถ้าตรงนี้ถ้าข้างล่างเราไม่ทำอะไรเป็นชั้นลอยเก็บของได้อยู่
ไม่ทำอะไร ของอย่างเดียว
ตรงนี้นะ อย่าให้เห็นส้วมดีที่สุด บ้านเราอย่าให้เขาเห็นส้วมบังๆหน่อยก็ได้
อ๋อค่ะค่ะ
นะ
เนี่ยแล้วห้องหลังเขาเนี่ยเป็นของโรงแรมสวนมะลิอย่างเงี้ย ดูแล้ว
เราก็ทำแค่เสมอหลังบ้าน
ดูแล้วน่ากลัวไหม
ไม่เป็นไรหรอก อากาศไทยเทดีอยู่แล้ว
เออ
ก็มีต่ำกว่าพื้น ต้องต่ำอยู่แล้วใครสูงกว่าพื้นนั่งว่าเข้าสิ
อ๋อได้
หัวน้ำต้องต่ำอยู่แล้ว
เดินลงไปไม่สะดุด
เวลาลมแรงๆเนี่ยน้ำเยอะๆเนี่ยมันเข้ามาในบ้านเราเขาต่ำกว่าดีที่ไหนเรา
นี้ก็ตามเดิมได้
ต้องต่ำเดิม
กะทำประตูสักบานหนึ่งเพื่อออกไป
ริมซ้ายริมขวา
ริมซ้ายริมขวาใช่ไหม
แล้วข้างบนนี่ทำอะไรครับ
เป็นห้องนอน
ใครนอน
ก็เป็นไอ้แจ้กับเฮียสองคน
ไอเฮียปีอะไร
วัวฮะ
ปีวัวหัวทิศเหนือของคุณทิศตะวันออกหัวทิศนี้
ออกอยู่ด้านนี้
คุณเจริญศรีฟังนะ หัวเตียงคุณอยู่ทางทิศตะวันออก ประตูต้องอยู่ฝั่งขวามือ อย่าเอาซ้ายนะซ้ายวิบัติ ฝั่งนี้ไม่ได้นะต้องขวามือเท่านั้นนะ จำไว้นะ
อันนี้คือของ
ของคุณเจริญศรี
แล้วเมื่อสักครู่นี้ของพี่ชายใช่ไหม วัวปีวัว
วัวหัวทิศเหนือ
เรานอนด้วยกันน่ะ
ห้อง เดียวกัน
safe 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 ก็เขาก็โสดเราก็โสด
ทิศเหนือได้หา partition กั้นตรงกลาง
เอาตามเอาอย่างนี้ก่อน หัวทิศเหนือ
แล้วหัวทิศไม่ใช่
ของไอ้เฮีย
ทิศห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันนอน
หัวทิศตะวันออกไม่เสียปีฉลูนะแต่ เอารูปถ่ายเขาไปทางทิศแขวนไว้ทางทิศตะวันทิศเหนือหรือทิศตะวันตกของทิศ ส่งเสริมเขา เพราะทิศตะวันออกไม่ได้ส่งเสริมคือปกติเขา เลยต้องเอารูปภาพของตัวเขาเนี่ยไปทางทิศเหนือทิศตะวันตกแต่ทิศเหนือปีหน้าไม่ได้เอาทิศตะวันตกก่อน ย้ายอยู่ปลายเท้า แทนตัวส่งเสริมเขาแต่ประตูต้องอยู่ฝั่งไหน
ฝั่ง
ก็คืออยู่ปลายเท้าเลยคือ
อย่าลืมนะอย่าให้ตรง
ประตูเราอาจจะเป็นประตูเลื่อน
<coughs> ได้
ทำเป็นประตูเลื่อน
<laughs> เออ
อย่าให้ตรงกับเตียงนอน
กับเตียงนอนใช่ต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว
อย่าให้กระจกส่องถูกเตียงนอนเราด้วยนะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้ามีกระจกนะส่องถูกเตียงนอนห้องน้ำก็เข้าตรงนี้เลยมุมๆไปนะ
อืม
ห้องน้ำประตูก็อยู่ด้านนี้เลย
ได้จะประหยัดแอร์เหรอคนเนาะ <laughs> ใช้ให้สะดวกสบายเถอะ
ใช่ เพราะ เพราะทุกวันนี้ก็ โสดทั้งคู่ก็นอน safe safe
เอา partition สีเขียวกั้นระหว่าง
อ๋อเพื่ออืม
หมากับฉลู
อืม
วัวไม่ชอบขิดหมาชอบกัด
อืม
นะ
คนละเตียงคนละเตียง
partition กั้นสีเขียว
ตรงเนี้ยเดิมทีเนี่ยเขาวางรูปอากงอาม่าเขาอ่ะพ่อแม่เขาอะค่ะ แล้วดู
เรามีไหม
ย้ายก็ไม่ย้าย แต่มีอยู่ที่บ้านน้องชาย
จะเชิญมาไหมไม่ต้องเชิญ
คิดว่าไม่เชิญดีกว่าตรงนั้นดี
โละ
เราทิ้งหมดเขาไม่เอาอะไรไปเลยทิ้งอยู่อย่างเงี้ย
เชิญออกให้หมดแล้วก็ ฟังนะ อัดไว้ด้วยนะครับ
โล่ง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 
จุดนี้คือจุดบรรพบุรุษเก่าเขา
ใช่
เวลาเข้ามาอยู่ทำให้โล่งๆเราไม่เอาเชิญไปบนสวรรค์
ค่ะ
แล้วก็เอาเกลือเม็ดใหญ่
เกลือ
เกลือเม็ดใหญ่
เกลือเม็ดใหญ่
ถุงเกลือสินเธาว์เม็ดใหญ่
ข้าวสาร
ข้าวสาร
นะฮะพวกชะเอม
ชะเอม
นะฮะ อังฮวยเสียงเช่าก็ได้
เดี๋ยวเสียงเช่าทับทิม
ทับทิมเหรียญ10
เหรียญ10
สาดไปที่กำแพงนี้ แล้วกวาดลงไปข้างล่างแล้วโกยไว้ข้างๆใช้ไม้กวาดไม้นะ แล้วตรงนี้ปล่อยให้แสงสว่างเป็นตัวฆ่าเชื้อแดดเป็นตัวเข้า
ค่ะเปิดโล่งเปิดโล่ง
ทำได้7 วัน <coughs> ให้อากาศและแสงแดดเป็นตัวฆ่า ต้องไม้กวาดใหม่กวาดไปข้างนอกเหรียญห้ามเก็บนะ
เออ
ให้คนเขาเก็บ
กวาดออกข้างนอก
ข้างนอกไปเลย
ระเบียงเหรอฮะหรือว่า
ข้างล่างกวาดลงไปข้างล่างกวาดออกไปเลย
อ๋อนี่ก็กวาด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 ลงมาเลย
ใช่กวาดไปเลย
อืมอ๋อกวาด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 แล้วออกไปข้างนอก
แล้วของใหม่โกยไปข้างๆของใหม่หมดนะ
ค่ะค่ะ อืม
อันนี้เราไม่ต้องการนะ
อืม
ทาสีครีมอ่อนๆทั้งหมดเหยาสีนี้นะหรือสีขาวจั๊ว
ค่ะ
ห้ามขาวควันบุหรี่
อ๋อ
ต้องสีขาวจั๊วมาครีมอ่อนๆไม่เอาครีมอ่อนๆนะ
ขาวกระดาษ ขาวกระดาษ ครีมอ่อน
ข้างบนทำอะไร ข้างบนทำอะไร
ๆไม่รู้ว่าจะเก็บของค่ะเก็บ
เก็บของ
ชั้นสามก็เป็นห้องนอน
ของ
ของน้องชาย
น้องชายปีอะไรลักษณะอย่างนี้แหละ ห้องน้ำตรงกันหมด
ใช่อย่างเงี้ยฮะ ใช่ฮะ
ใช่ก็ลักษณะเดียวกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย
เขาเกิดปีอะไรน้องชายมา
ปีแพะ
ปีแพะหัวทิศตะวันออกดีที่สุด หัวทิศตะวันออกนะประตูอยู่ที่ไหนขวามืออย่าลืม เวลาหันหัวไปแล้วเนี่ยประตูต้องอยู่ขวามือเท่านั้นนะอย่าอยู่
หัว
ค่ะ
ซ้าย
ตะวันออก
หัวทิศตะวันออกประตูอยู่ขวามือ
หัวทิศตะวันออกประตู
ขวามือของคนนอน
ขวามือ
ค่ะขวามือก็นอนอยู่แล้วแสดงว่าหัวเราอยู่อย่างนี้ก็ได้
ห้องพระ ปีหน้านะครับ ปีหน้า โอ้ยตั้งไม่ได้ปีหน้าตั้งไม่ได้
อืม
ต้องปี 61
ต้องพระทั้งเจ้า
พระอังเจ้า
เออทั้งปีฉิงเอีย
ก็ต้องปี 60 เลย
ปี 60
ปี60ถึงจะตั้งถึงจะเชิญได้
60นะ
คือห้องพระใหญ่อยู่ชั้นนี้อ่ะ
ปี 60 หลังทิศตะวันเอ้ยแล้วข้างบนมีคนข้ามหัวไม่ได้
ไม่ได้ อ๋อเหรอต้องอยู่สูงสุดเลยเหรอคะ
สูงสุดต้องไม่ร้อนไม่ได้ห้องเก็บของ
โอ้โหสูงสุดชั้นห้าก็
เมื่อก่อนที่บ้านก็ไว้ชั้น
ร้อนมาก
ต้อง
สอง
ชั้น4ก็ได้
ชั้นสี่
นอกจากคุณอยู่ชั้น2ชั้น3ชั้น4ตรงนี้พระอยู่เป็นชั้นหนังสือได้
ชั้นหนังสือเหรอ
ชั้นหนังสือ
ห้องหนังสือเหรอ
หรือเป็นโซน
ชั้นหนังสือคือหัวท่านอยู่เนี่ยข้างบนเป็นชั้นหนังสือได้ทุกชั้น แต่ไม่ใช่ที่เดินเพราะยืนข้ามหัวพระไม่ดี
ใช่
นี่แหละค่ะก็เป็นรายละเอียดนะคะสำหรับอาคารพาณิชย์หลังนี้เนี่ยนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณเจริญศรีด้วยนะคะเจ้าของที่ได้
ครับ
เอื้อเฟื้อนะคะให้เราได้ถ่ายทำแล้วก็ได้เห็นมุมมองในการปรับฮวงจุ้ยกันแบบ สดๆกันเลยเนี่ยอ๋อใช่
ให้คนอื่นเขาได้ดูว่าคนแก้ไงแก้ไงแบบนี้นะครับ
ใช่นะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
รายละเอียดในการปรับแก้ฮวงจุ้ยนะคะอาคารพาณิชย์ค่อนข้างจะมีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นส่วนประกอบต่างๆรวมถึงการหันหัวนอนของเจ้าของบ้านปีเกิดอะไรอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ สิ่งที่มองไม่เห็นสำคัญ
นี่นะคะ
นะครับ
สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริง <laughs> นะคะ
ครับเชื่อไว้บ้าง <laughs> เชื่อไว้บ้าง
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาสรุปปิดท้ายกัน
ครับ
กับฮวงจุ้ยเบญจธาตุนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะถามข้อมูลอาจารย์สุรัตพงษ์เพิ่มเติม 0897648448 0850202333 เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ